ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพวกผมนะเจ้าเกมไมครับกับ Minecraft วันพีช The Pirate อีกแล้วยูฮู วันนี้นะครับมาคนเดียวครับไม่ได้เอาเพื่อนมาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไปลุยที่อลาบาสต้านะครับ คนเดียวโดดๆนะครับ โอเคอย่างแรกครับอ้าวชิบหายแล้วค่ะโดนกิผมบั๊กเฮ้ย เดี๋ยวครับผมขอดูผลปีศาจแป๊บครับเฮ้ยเมละเยอะมากครับโอ้โอเปะไอ้น้องเยอะมาก โอเปะ4ผลบ้า โอ้โหนี่อาหารครับเดี๋ยวใครมาก่อน เอมรอนครับเช็คของแป๊บครับรู้สึกว่าผลปีศาจอ่ะทุยมาไง ไม่ฮะที่ราชันมาอยู่ในนี้ครับผมจะไม่ใช้ครับอ๋ออันนี้มันอาวุธใครวะ สงสัยจะเป็นอาวุธของตะวันครับเอ้ยเอาธนูครับธนูกุจาไปด้วยดีกว่าเนาะ เอาธนูดีกว่าแจโอเค ผมต้องหาสถานที่ที่จะไอ้นี่แล้วไหร่ครับ เขาเรียกว่ารีค่าธุรกิจให้เหมือนเดิมครับ มีไหมหอยทากไม่มีครับแต่ต้องไปหาข้างล่างนะครับ ผมว่าในนู้น <laughs> ทำไมพวกนาย skin ไม่ขึ้นกันครับ หายแล้ววิธีการรีค่าโดริกิครับเดี๋ยวเราลองยิงมอนสักตัวดูดิ นี่ครับเทคนิคธนูจุ๊บ อ่ะถุย <laughs> ไม่โดน มา นี่ครับอุ้ยอ๋อมันแค่แบบบั๊กตรงนี้อย่างเดียวครับมาอุ้ยผมได้ฮาคิราชันแล้วครับจัดไปครับโอเค เดี๋ยวผมไปเอาอาหารแป๊บอุ้ยทำไมเวลมันเยอะจังวะ405บ้าอุ้ย อ๋อลืมไปครับนี่เลยสงสัยเสกมาแล้วนี่หว่าครับ กูรักก็มีแล้วนี่หว่าครับจัดไปเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นทวนนะครับของหนวดขาวครับเราจะเป็นหนวดขาวกัน part นี้ครับแต่เราใส่ skin เมาโก้มา <laughs> อย่างแรกเลยครับต้องอัปเกรดอาวุธครับ มาเดี๋ยวหาแนวยาวเปิดมาอันแรกยาวโอ้ 21.5 ครับทันบอลดารู้สึกว่าจะเป็น18หรือเปล่าผมดูแป๊บครับ อยู่ไหนวะอาวุธ มันชื่ออะไรวะบิเซโต้ป่ะนี่ไง โอเคต้อง search ครับดีสุดอีเซ่เอ้า BE ป่ะวะ ชิบหายแล้วอาวุธมัน search ไม่ได้เหรอ BI ครับ เดี๋ยว อ้าวไม่ขึ้นครับ what หรือว่าตัวใหญ่อะ <laughs> ไม่ขึ้นเดี๋ยวรู้สึกว่าธรรมดาน่าจะเป็นประมาณ18ฮะ โอเคแล้วเราจะพูดมากทำไมโอเคน้องมีใครทำยาไว้บ้างไม่มีให้ด้วยแต่รู้สึกว่าผมจะเห็นแวบๆครับ เราอยากได้ผลไอ้เนี้ยผลของหนวดดำครับเดี๋ยวผมหาก่อนหรือว่าผมไม่เห็น นี่มีผลอะไรบ้างเนี่ยเอ้ยเอาติดไปสักผลดีกว่าผมว่าผลโอเปะเอ้ย โอเปะแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะออกเดินเท้าไปดูกว่าเพราะว่าเรือมันก็ไม่ค่อยไปไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาติดไปอีกสักผลแล้วกันครับ เอาเป็นผลสายพรามีเซียอีกเอ้ยโซออนไปดีกว่าข้างบนน่าจะมีเยอะกว่าครับเอ้ย เฮ้ยนี่ดีกว่าเอานี่ไปครับ โมกุโมกุครับ นี่เลยพองไปด้วยครับพองแล้วก็ไม่มีอะไรอาหารอุ้ย แอปเปิลทอง enchant ด้วยบ้าเฮ้ยมันจะรวยอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเครู้สึกว่าข้างบนไม่มีผลอะไรน่ากิน <laughs> เอ้ยติดอะไร มาเอานี่คิวไปด้วยครับเดี๋ยวเผื่อเราตายอะไรบ้างครับอย่างนี้ครับโอเค ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม นี่เลย เป็นนี่ครับที่เราอาวุธที่เราจะใช้ครับโอ้นี่แรงมากแรงเวอร์โอเคเดี๋ยวกินผลเลยดีกว่าเนาะ มา ผมไปหาสถานที่กินที่ดีๆครับ กินหาหน่อยก็ดีเอาอาหารด้วย นี่อะไรครับ พวก ไอ้นี่นี่ว่าที่ขุดของตะวันนะครับบอกอย่างที่บอกไปครับอ่ะพอแล้วแหละเนาะ จึ๊บไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวผมขอกินอาหารแป๊บ ต้องดำรงชีวิตนะครับเดี๋ยวไปขับเรือเล่นสักหน่อยก็ได้มั้ง <laughs> เดี๋ยวเราจะ เฮ้ยรู้สึกว่า mod ไอตัวนี้ครับมันไม่ได้สร้างเรือได้อย่างเดียวนะครับบอกให้ว่ามันสร้างพวก เครื่องบินได้ด้วยครับแต่ทำไมนายโอ้ยเอ้า <laughs> นายทำอะไรตรงนู้นโจรสลัดน้อย คือมันอย่างที่บอกครับว่ามันสร้างไอ้พวก เครื่องบินได้ด้วยครับเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวไม่แน่ก็ part <laughs> ใกล้ๆจบแล้วครับผมก็จะสร้างเครื่องบินให้ดูครับแล้วก็มาสอนวิธีการหาค่าโดริกิแบบไวๆครับว่าทำยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปก่อนแล้วกันครับเพราะว่าผมต้องเดินมันนานๆมากเลยดูจาก map ครับคือต้องไปทางนู้นครับฝั่งมุมซ้ายครับทะลุน้ำแข็งไปครับแล้วข้างบนผมเคยไปสำรวจมาแล้วครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงถึงที่น้ำแข็งแล้วกันครับประมาณนั้นครับโอเคผมขอตัดก่อนนะครับตัดแป๊บ โอเคครับตอนนี้ผมเดินทางมาถึงแต่ก็เจอไอ้นี่เลยแป๊บนึงครับเดินทางมาถึงปั๊บเจอเลยโอเคนี่ไงโอ้เด่นเด็ดกระเด็นกระเด็นว่ะแรงแรง เฮ้ย drop เนื้อด้วยเดี๋ยวเช็คก่อนโอเค ครับ ดีบีแอปเปิลทอง enchant ผมชอบมากโอ้เนื้อนี่ครับ โอเคเดี๋ยวผม ดู minimap ก่อนทางนู้นครับอุ้ย เฮ้ยมันเงาอะไรอ่ะเงาเรือเหรอเฮ้ยแต่ผมว่า <laughs> ไม่อยากไปเสี่ยงนี่ไงไม่อยากไปเสี่ยงครับผมจะนี่อะไรครับเดี๋ยวเอาไปก่อนเนาะ ฮะผมก็จะเดินทางไปดูนู้นก่อนครับเรายังไม่ค่อยอยากไปเสี่ยงครับ <laughs> ตรงนู้นแบบแปลกๆมากครับเดี๋ยวไปดูสักตีก็ได้นะ ตีสักหน่อยนะไอ้น้อง อุ้ย อ๋อมันมีอะไรด้วยครับมี command block ผมเห็น <laughs> มีอะไรโอ้โห ผมว่าบนเรือแม่งโหดเหี้ยมแน่นอนแต่ผมไม่อยากเสี่ยงโอ้ยน้อง <laughs> น้องเราอุ้ยแรงแรงไปดีกว่าครับ ผมว่าถ้าอย่างนี้มันก็ช้าไปเนาะโอเคอุ้ยทาโซมันไวเดี๋ยวผมหาก่อน <laughs> ติดในเขาวงกต เดี๋ยวหาก่อน จึ๊บจึ๊บมาวุบ ไวเวอร์ครับปุ๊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 บโหแล้วสาเหตุที่ผมคือไม่อยากกินผลปีศาจตอนนี้ก็คืออย่างนี้ครับระวังตกน้ำโอเค speed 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 มองไม่เห็น เหมือน The Flash ยิ่งกว่า The Flash อีกน้องวิ่งว่าไงน้องพี่วิ่งพี่วิ่งไอ้จะตีพี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอเคถึงจุดหมายครับ58 เมตรครับโอ้เอ้ยทางนี้น่าจะเอาเรือเข้าได้นี่หว่าเฮ้ยแต่ก็ติดน้ำแข็งอยู่ดีแล้วนะผมว่าโอเคนี่จึ๊บถึงแล้วแจ้โอเคเก็บก่อนครับ แล้วก็พักกินอาหารก่อนครับเราเมื่อกี้เรากินเนื้ออีเขียวดีกว่า โอเคขึ้นไปข้างบนครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเอาอาวุธคู่กายมาดีกว่านะเจ๊ อาวุธคู่กายเจอพองหน่อยไหมมีอะไรหรือไม่มีอะไรเลยไปยังไงวะ เฮ้ยมีห้องลับมา เดี๋ยวห้องลับห้องลับห้องลับไม่มีอะไรโอเคผมจะลองใช้ฝ่าเท้าวายุเตะ ดูดีครับไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเผื่อมีกับดักไงผมก็เลยกล้ากลัวไม่อยากเข้าไปครับโอเคเดี๋ยวเรา เอาปุ่มนี้ไว้แทนดีกว่าครับ ไม่มีอะไรให้ผมจริงอะพี่ ผมว่าต้องดู minimap เอาแล้วอุ้ยตรงนู้น เฮ้ยทางนู้น เราเดินไปเรื่อยๆก็น่าจะเจอนะ <laughs> ลองไปทางนี้ดูก่อน นู่นไงหมู่บ้านครับเดี๋ยวก่อนจะเจอหมู่บ้านอย่าเพิ่งตีตีไม่ได้ใช่ไหมเราเวลไม่ถึงผมว่าโอ้ โอ้วิ่งแล้วจ้าโอ้ยฐานเรือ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  ไปแล้วโอเคทางนู้นครับวิ่ง speed มันต้องแฟดครับ โซ่โซ่โซ่ทางโซ่ถึงแล้วหรือ เดี๋ยวว่าไงน้องน้อง กินอาหารแป๊บ เฮ้ยน้องน้องน้องลงไปอู้นี่ตีได้ตีได้ตีได้เจอพองที่แรงน้องพี่ enchant มาดี เฮ้ยทำไมมันเงา ผมเริ่มได้กลิ่นแปลกๆแล้ว ชิบหายเฮ้ย smoker มันยังไม่ตายเหรอวะ คือจัดการไปแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวกินอาหารก่อนชิบหายแล้วครับ เอ้ยหมู่บ้านเดี๋ยวสำรวจของก่อนก่อนที่จะไปเจอกับเจ้า smoker อ้าวพวกนายเป็นไร โอ้น้องมีของแลกไหมชาวบ้านครับ อุ้ยชิบหายแล้วเอสเฮ้ยเอสปะนี่ ป่าเอสพี่เอสครับเดี๋ยวผมไปลาก เหมือนดูในการ์ตูนครับผมว่าไอ้สองคนนี้มันต้องฆ่ากันแน่เลย ชิบหายแล้วเหลือ 20,000 จะบ้าหรือวิ่งแล้วเฮ้ย smoker ผมขอร้องเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมา มา smoker จ๋ามาหาพี่มาน้อง smoker ว่าไงวันนี้มา มันเรียกเหมือนบาสวยแล้วเอ้ยเอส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 ตีเอิร์ด เฮ้ยเอสเอสจัดที่เอสเอสเออเอสเอสเดี๋ยวช่วย buff ไอ้ไงชิบหายแล้วช่วยเอสตีว่ะช่วยเอสตีโอเคกินกุลาแม่งเลยไอ้ smoker โมเกอร์โอ้แรงแรงไอ้น้องผมไม่อยากใช้ท่าแล้วอ่ะเดี๋ยวน้ำรั่วลงมาเดี๋ยวตีหน่อยเจอพอง โอ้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 ยเดี๋ยวตีด้วยฮาคิด้วยครับแรงกว่าเนาะโอเคเคลือบแล้วตี50เองโอ้เข้าสูงสุดแน่เลย เอสจัดมันเอสยิงหวัดไฟ ดูดีครับเอสโด smoker ไฟไหม้ครับโอ้ย smoker ใจเย็นไวมากครับไวอาวุธแม่งก็แรงด้วยครับ เดี๋ยวผมลืม buff ยา buff แป๊บอ้าย นั่นโอเคผมยืนรอแบบห่างๆอย่างห่วงๆดูก่อนแป๊บครับโอเคมาดูท่ากันบ้าง <laughs> เอสจัดไปนะพี่ครับพี่เอสดูดิแรงปะวะโอ้โหแรงโอ้ยชิบหายแล้วตัวตกน้ำอะไรเกิดเป็นรูโอ้เดี๋ยวมีบล็อกบ่อ มีบล็อกช่วยได้โอเค แล้วเราก็ไม่มีถังน้ำมาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> อย่าตกตรงนี้ก็พอครับไอ้นี่ไงชิบหายแล้วลืมไปว่าเรากินผลสายพารามิเซียมาด้วยน้องพี่มีธนูนี่หว่า โอเคเมื่อกี้ตกน้ำผมขึ้นมาได้นะครับแต่คือศึกแห่งศักดิ์ศรีลงมาด้วยท่าน smoker โอ้โหชิบหายแล้วตัวตกน้ำอีกแล้วเอ้ยอันนี้รอดครับ เดี๋ยวไปหาท่อวะไม่ใช่หาท่อหาถัง เดี๋ยวเราขึ้นได้นี่หว่าครับมีอันนี้ครับ เดี๋ยวระเบิดเล่นอ้ายแรงแรงเวอร์เอาอีกรอบไอ้โมก smoker โอเคเดี๋ยวผมจะช่วย support ครับ support ท่านเอส เอสโอ้โหแล้วคือต่อสู้ในน้ำอย่างนี้ครับแล้วทำไมเขาต่อสู้กันได้วะพี่เอส ทำไมมันแค่1 damage เอสเอ๋ยผมมีของให้อ้าวแรงครับโอเคก็คือเลือดเขา20,000ครับแต่คือฝ่ายที่น่าจะเสียเปรียบคือ smoker ครับเลือด20,000เลยเหรอวะโหดเหี้ยมกระเทียมดองจริงเดี๋ยววิธีการที่เราจะช่วยพี่เอสให้ได้ครับคือการอุดเลย อุดก่อนครับ เดี๋ยวเจอไอ้โมก smoker หรือเนี่ยเดี๋ยวเจอน้อง เดี๋ยวอุดก่อนครับอุดน้ำ อุดน้ำอุดน้ำปั๊บ แรงแรง เดี๋ยวทิมไม่เข้าเลือกเผ่าแป๊บแล้วก็เปลี่ยนเผ่าเป็น sniper ครับไม่ได้เลือกเผ่านะเป็นอาชีพแล้วกันครับเรียกง่ายๆเดี๋ยวคนจะหลงลืมเอ๊ะทำไมมันเด้งมา หนึ่ง <laughs> เฮ้ยหรือว่ายิงไม่โดน โอ้ย เด้งเข้าตัวระเบิดเล่นสักหน่อยแต่อันนี้คือท่าแรงนะครับผมจะใช้กับท่านี้ดีกว่าพอระเบิดปุ๊บนี่เราจะวิ่งขึ้นเลย โอเค มาขึ้นแล้วครับโอ้โหเป็นรูหมดเลยโอ้โหหมู่บ้านที่เรารักษามานานเละเทะเป็นโจ๊ก เดี๋ยวผมต้องไปหาของก่อนนะครับ เอาบล็อกมาต่อบล็อกมาต่อแล้วจะจัดการ smoker ที่นี่เลยดีกว่าครับเรารู้สึกอาการวิงเวียน ปั๊บผมจะเกิดอาการนะครับคืออาการอยากฆ่าไอ้ smoker มากเลยครับไอ้ควัน เดี๋ยวหาที่ลงเลยดี ลงอย่างสวยงามเอสวันนี้เอส เอสจ๋ามานี่ เฮ้ยเรียกคุณหมาแล้วซวยแล้วเดี๋ยวโดนเอสด่าแน่เลยชิบหายแล้วเอสมานี่ ลงเฮ้ยชอบลงเหรอไปเดี๋ยวผมต้องจัดการให้ smoker ขึ้นฝั่งให้ได้ก่อนครับอย่างนี้แหละเด้งขึ้นไปดิ <laughs> แต่เอสบอกว่าไม่ยอมเดี๋ยวจะใช้พองตีนะครับพอง50 damage ฮะ พอง ของ21เองเหรอวะทำไมมันเบาๆอ๋อลืมเคลือบฮาคิลืมเคลือบฮาคิ50โดนไป50เอามืดอุ้ยแรงแรง smoker จ๋าเรารู้จักกันไม่ใช่เหรออาหารไม่ใช่อาหารเดแอปเปิลทองอุ้ยเอสมาช่วยกันหน่อยพี่ เลือด20,000แล้วก็ไว แล้วเดี๋ยวผมคือต้องสลับบ่อยๆนะเพราะว่าไม่งั้นเอฟเฟกต์มันจะหาย ทำไมมันไวจังวะ ตกน้ำอีกแล้วตกน้ำโดน damage ดิน้องโอเค สุดๆโอ้โหแรง อ๋อเริ่มเกิดการวิงเวียนเดี๋ยวผมลองเคลือบดิเคลือบจะแรงขึ้นปะแค่หนึ่งเนี่ยนะ ชิบหายแล้ว damage แม่งสุดยอดมากเลย โอเคเดี๋ยวผมต้อง โชว์ step movement ก่อนครับ ต่อทางดีกว่าผมไม่ work ตกน้ำชิบหาย เดี๋ยวถ้ากินมีผลลาวานะนี่คิวก็ไม่อยากใช้เรากินกุลาไปแล้ว smoker ชิบหายเฮ้ยลืมเอาที่ขุดมันด้วยคิดว่าแบบมาบวกอย่างเดียวเดี๋ยวผมเก็บบล็อกข้างๆดีกว่านะ smoker เอ้าหาย วัด บินหนีไปแล้วหรือว่าไหนวะหายไปต่อหน้าต่อตา เดี๋ยว smoker อยู่นี่ปะวะไม่อยู่เฮ้ย smoker หายอะเอส โอ้ยอยู่นี่เอสแม่งต่อยบอก เอสต่อย โอ้โหนี่ไงติดรูเสร็จพี่ อย่างนี้นะครับโอเคเอสลุมเอสตีมัน คือสลับเอฟเฟกต์แล้วเพราะว่ามันนี่ครับเอฟเฟกต์มันแค่22ใช่ไหมล่ะ damage ธรรมดามาติดคีย์ด้วยครับคือเราใช้นี่เพิ่มครับเหลือ 17,000 ตีแทบตายไม่ตายฮะ 17,000 โอ้โหสมกับเป็น smoker เขาจริงๆครับแต่คือหลังจาก2ปีบาดีครับไม่อยากพูดเท่าไหร่ครับ เฮ้ย โอเคผมว่าไปดีกว่าเอสน่าจะกันไหวแล้วว่ะ ชิงแล้วชิงก่อนชิงแล้วปากของโอ้โหแรงแรง กูลามันแรงโอเค เอานี่ไปดีกว่าจึ๊บจึ๊บโดดทอนครับ เดี๋ยวไปสำรวจหมู่บ้านนี่เลยครับคือผมเป็นคนเปิดแล้วคือมันจะบินได้ต่อเนื่องเลย คือตอนนั้นนะผมให้คนเปิดเซิร์ฟให้นะครับก็บินไม่ค่อยได้ครับแต่เปิดเองดีเหมือนกันนะเจ๊โอเควิตรงนี้มีของแล้วเราก็เดินได้ด้วยเดินชมจันทร์ ตรงนี้อะไรหรือมีชุมนุมด้วยครับเกิดการประท้วงอะไรขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดูแป๊บเฮ้ยน้องประท้วงอะไรกันอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงลองชกหน้าสักหมัดดิโอ้ยชกหน้าแป๊บโอ้ยเกิดการหมั่นไส้แล้วไม่น่าไปชกเลย โดนยิงโคตรโอ้สไนพี่มือสไนเก่าโอ้ นายเกี่ยวอะไรผีน้อย เดี๋ยวโคตกไถหนวดข้าอู้แรงระเบิดเดี๋ยวจะระเบิดมันแรงเนาะ บ้านพังหมดไอ้หนู เดี๋ยวยังเหลือพวกนับ3คนโอเคเหลือแค่4ได้นะโอ้จะเป็นมาเฟียเจอหนวดขาวซัดก็เกลี้ยงแล้วน้อง โอเค ทางนู้นมีกล่องให้เราด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับว่ามีอะไรให้นะครับ <laughs> ไม่มี ชาวบ้านแถวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีของอะไรเลย เดี๋ยวเอารูปภาพกลับไปก็ได้รูปภาพจ๋าอยู่ไหนวะ อยู่ดี เดี๋ยวลองแปะใหม่ครับ จิ๊บ เอาแบบภาพสวยกว่านี้หน่อย ภาพสวย เอาแบบหน้า creeper ครับ ภาพไม่สวยเลย <laughs> ช่างหัวมาเถอะ โอเค ทางนี้มีอะไร มีกลุ่มผู้ชุมนุมประท้วงอะไรอีก เจออู้แรง เดี๋ยวเจอข้าคือหนวดขาวหน่อย โอ้โหนี่ไง เจอท่านี้ เจอท่านี้แต่คือติดอะไรวะ เจอยมทูต ยมทงยมทูตมาวิดอกอะไรด้วย แวบแวบตอบธงครับ กับตอบบ้าอะไรไม่รู้ครับ โอเค ไอ้หนู พี่ไม่อยากสู้ หลบไป แรง แรง แรงดิ แรง แรงดิ โอ้ย ไอ้น้อง น้อง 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 แล้วทางนี้มันคืออะไรนะ เฮ้ย มีแบบ command block ให้เราด้วยครับ แต่คือ เดี๋ยวมันต้องเป็นที่ warp แน่เลยผมว่าเนี่ย ที่ warp เหมือนมีที่ warp แต่คือเรามีใยแมงมุม ใช่ เราต้องใยแมงมุมมาต่อครับ ใยแมงมุมอยู่นี่ เป็นเชือกนะครับ แล้ว <laughs> ได้ที่ติดตรงนี้ ไม่ได้ ไม่มีที่อ่ะ ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไป craft button ดีกว่า เอาไม้มาสักอัน เจอไม้แล้วครับ ไง นี่ไง มาแปะ <laughs> แปะ แปะแล้วกดเองเลยดีกว่าผมว่า คือต้อง bye bye พี่เอสก่อนครับ คือเราไม่สามารถสู้ได้ขนาดนั้นครับ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งรีบไปไหน ชอบคลิปนี้ใช่ไหมล่ะ ง่ายเลยครับ กดติดตาม มองไปทางขวา กดไลค์ ไปข้างล่างเลยครับ กดแชร์ แสดงความคิดเห็น ให้เพื่อนๆได้รู้เลยครับ จากนั้นกดโฟลว์ไปที่ Facebook ขอบคุณทุกคนมากนะครับ